คลิปนี้ผมตั้งใจทำออกมาให้ประชาชนไทยที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของคุณว่าครั้งหน้าคุณจะเลือกใครครับเรารู้กันแล้วว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองชื่อนายอนุทินชาญวีรกุลโดยคะแนนเสียงส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าได้มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชนนะครับทีนี้เราจะเห็นบุคลากรของพรรคเพื่อไทยและกองเชียร์ของพรรคเพื่อไทยออกมาบอกว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยพรรคประชาชนต้องรับผิดชอบคุณเห็นไหมครับเต็มโลกออนไลน์ไปหมดเลย น่าจะชื่อหญิงใช่ไหมถามว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะรับผิดชอบอย่างไรนี่เป็นสสของพรรคเพื่อไทยนะครับข้องใจประชาพรรคประชาชนนิ่งเกินมีดิวพิสดารหรือไม่อันนี้ผมก็จำได้นะคุณใช่ไหมที่ทักษิณส่งไปในวันรำลึกคนเสื้อแดงทักษิณนี้ไปได้ทุกที่นะครับแต่พอวันรำลึกคนเสื้อแดงแกกลับไม่ยอมไปผมจำคุณได้เลยและนี่ก็ใช่เหมือนกันครับคุณดนุพรจี้ถามพรรคประชาชนปมตั้งรัฐมนตรีหวั่นยุ่งเขากระโดงและสวและนี่ไฮไลท์เลยครับคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเขาบอกว่าการเมืองในภาวะไม่ปกติเอาเจตนารมณ์ของประชาชนไปปู้ยี่ปู้ยำเห็นไหมกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมน่าจะจริงกาก้าวไกลได้อนุทินเป็นนายกฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องรับผิดชอบกันเองพรรคเพื่อไทยไม่เกี่ยว <laughs> มาครับผมขอเตือนสติพวกคุณนะสสพรรคเพื่อไทยทุกคนที่เอ่ยมาเมื่อกี้เลยมาดูกันครับว่าใครเห็นประชาชนกินข้าวกันบ้างเริ่มจากคดีเขากระโดงกันก่อนนะครับผมว่าคุณน่าจะจำภาพนี้ได้มิ้นช็อกร่วมสาบานครับในวันนั้นมีเสียงของประชาชนบอกว่าให้เอาเสียงของพรรคเพื่อไทยไปรวมกับก้าวไกลผมจำได้นะบอกให้รอสวหมดอำนาจไปก่อนประมาณอีก หกแปด เดือน ไปรวมกับคุณอนุทินชาญวีรกุลขออำนาจเลยครับขอคะแนนเสียงสส เพื่อยกให้ตัวเองเป็นรัฐบาลยกให้ตัวเองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีจำได้ไหมครับเรื่องนี้เกิดเมื่อสองปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาวันนี้บอกจะไม่เกี่ยวเอ๊ะยังไงเอ่ยแล้วไปดูเรื่องของเขากระโดงนิดนึงครับคนไทยต้องทราบครับที่ดินเขากระโดงเนี่ยมันมีฎีกามาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วเรื่องให้เพิกถอนที่ดินต่างๆในนี้ครับคำพิพากษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง เนี่ยและคำพิพากษาปกครองกลางล่าสุดก็ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงเวลาก่อนที่คุณจะตั้งรัฐบาลได้ซ้ำไปและช่วงเวลานี้นี่เองคุณก็มากินมิ้นช็อกร่วมสาบานกันทำไมก่อนจะตั้งรัฐบาลไม่มีคำพูดเรื่องเขากระโดงสักคำเลยครับเขากระโดงไปไหนครับก็แปลว่าคุณยอมรับพวกเขาได้ยอมรับอนุทินได้โดยที่ไม่พูดเรื่องของความผิดเขากระโดงเลยแม้แต่นิดเดียวเพื่อที่จะให้ตัวเองมีอำนาจเข้าไปเป็นรัฐบาลอย่างนั้นเหรอครับแล้วพอวันนี้พวกคุณทะเลาะกันคุณกลับเอาเขากระโดงเนี่ยขึ้นมาทำถามหน่อยครับเมื่อสองปีที่แล้วทำไมไม่เอามาทำครับพรรคเพื่อไทยคุณตอบกองเชียร์ฝั่งคุณด้วยก็ได้เพราะเหล่ากองเชียร์ของพวกคุณเองก็ยังไม่รู้เลยเผลอๆบางคนรู้ว่าอ๋อเขากระโดงมันเพิ่งมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองไม่ใช่ครับมามาตั้งนานแล้วแต่พรรคเพื่อไทยเลือกที่จะไม่เอามาพูดในช่วงเวลาที่รวมกันเป็นรัฐบาลเพราะก็อยากได้อำนาจเหมือนกันใช่ไหมครับคดีสวที่หลายๆคนพูดถึงสวเนี่ยเลือกมาปีกว่าๆแล้วมีปัญหาตั้งแต่วันแรกเลยครับ มีคนไปร้อง ดี เอส ไอ ตั้งแต่วันแรกเลยของเมื่อปีกว่าๆที่ผ่านมาแล้วผมถามว่าทำไม ดี เอส ไอ ไม่ทำอะไรเลยครับทำไมกระทรวงยุติธรรมไม่ทำอะไรเลยครับทำไมไม่ออก action ให้มันดุเด็ดเผ็ดถึงใจเหมือนกับตอนที่ทะเลาะกันนะครับและก็จะมาโทษส้มเนี่ยนะโทษพรรคประชาชนเขาเกี่ยวอะไรด้วยครับแล้วพรรคเพื่อไทยคุณเห็นประชาชนเป็นอะไรกันแน่ในวันที่คุณมีอำนาจคุณไปขอให้คุณอนุทินนายกมือตัวเองเป็นนายกคุณกลับไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้เลยไม่พูดถึงเรื่องเขากระโดงเลยไม่พูดถึงเรื่องสวเลยเพราะตอนนั้นคุณกำลังเสพสุขและเสวยอำนาจกันอยู่ไงล่ะครับมาวันนี้คุณไม่ได้อำนาจคุณจะมาโทษพรรคประชาชนคนไทยที่อยู่กลางๆคุณก็ดูเอาก็แล้วกันแล้วทีเนี้ยพรรคประชาชนมันทำอะไรพวกคุณบ้างคุณมาดูนี่คุณเห็นสุชาติชมกลิ่นไหมครับฟ้องสสพรรคประชาชนห้าสิบล้านบาทที่ออกมาเปิดเผยเรื่องการซื้อตึกสกายไนน์ของกระทรวงแรงงานของกรมแรงงานโดยเอาเงินผู้ประกันตนมาซื้อแบบฉ้อฉลก็โดนคุณสุชาติฟ้องครับผมถามว่ามีสสของพรรคฝั่งรัฐบาลคนไหนกล้าออกมาเปิดเผยแบบนี้บ้างไม่กล้าสักคนครับเพราะคุณอยู่ในอำนาจและเสวยสุขกันอยู่ไงแล้วก็กำลังซูเอี่ยกันอยู่ผมพูดไม่ถูกครับสสนี่ต้องเปิดเผยความทุจริตทุกอย่างแล้วก็ไปพิสูจน์กันที่ชั้นศาลแต่ทำไมถึงมีพรรคประชาชนพรรคเดียวที่เขายอมทำเพื่อพวกคุณในจะเรื่องทุจริตต่างๆทีเนี้ยผมพูดมาขั้นนี้ละจะห้านาทีแล้วครับผมหวังว่าประชาชนคนไทยที่อยู่กลางๆและยังไม่ตัดสินใจเลือกใครคุณน่าจะมีคำตอบในใจแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าหรือไม่เกินครึ่งปีข้างหน้าคุณจะเลือกใครครับสำหรับผมเองก็คงเป็นสื่อเล็กๆที่ออกมานำเสนอความจริงที่มันถูกบิดเบือนมานานแสนนานและสื่อสื่อนี้ก็หวังให้คนไทยได้รู้ความจริงทุกอย่างหวังว่าจะไม่ลืมกันไปซะก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ